สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่าน ว่าในเดือนกันยายนนี้ความรักของท่านจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนกันยายน ไพ่ที่บอกถึงความรักเป็นไพ่ Temperance ค่ะ นั่นหมายถึงว่าคนมีคู่ในเดือนนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันนักน่าจะมีการเดินทาง แล้วก็มีระยะห่างของความสัมพันธ์ที่เกิดมาจากเรื่องงานหรือหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปช่วยให้ให้ความช่วยเหลือผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ต่างๆค่ะทำให้เดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ความรักที่มีการห่างเหินกันบ้างดังนั้นช่วงนี้นะคะ ควรที่จะโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็พูดคำหวานใส่กันบ้างก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่จืดชืดแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันห่างเหินทำให้คุณรู้สึกมีความวิตกกังวลดังนั้นเนี่ยการสื่อสารกันการพูดจาหวานๆกันหน่อยก็จะทำให้ความรักของคุณยังเป็นสีชมพูอยู่นะคะ หากต้องการรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดดอกจันสามสามหกสองหนึ่งเราก็โทรออกค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ทราบแล้วว่าดวงความรักเพิ่มเติมนั้นจะเป็นยังไงนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ